สวัสดีครับผม มาครับ กินส้มตำครับ วันนี้ครับ ส้มตำแซ่บๆกับ ครับหมูครับ ขนมจีน ผักกั้นจองครับ แล้วก็ ยอดกระถินครับผม วันนี้ผักอะไรไม่รู้ครับ ไม่รู้จัก <laughs> แล้วก็มีกระถินอ่อนครับผมนะครับ มากินด้วยกันเลยครับ ส้มตำตำใส่นี่ครับ มะกอกครับ นี่ครับผม รสชาติ ก็เหมือนเดิมครับ คนที่ตำก็แม่ครัวหลักของเราก็แม่ผึ้งครับ นี่ครับผม จัดไปสักหนึ่งผลงานผลงานเพลงครับ เข้าป่าครับ แกงกับผักก้านจองครับ สุดยอดเหมือนเดิม ครับผม เข้าป่าครับ ข้าวหมูหน่อย หมูครับ กระถินอ่อนครับ รสชาติ จัดจ้านเหมือนเดิม อร่อยครับ ขนมจีนนั่นแหละครับ เริ่มเผ็ดแล้วครับผม แต่ก็อร่อยดีครับ คำนึงครับ อันจอง คำสุดท้ายครับผม ก่อนปิดคลิปครับ มาคำใหญ่ๆ นะครับผม ซัดเข้าไปครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ